ปิดท้ายข่าวในช่วงแรกนะคะที่การจัดกิจกรรมเสวนารวมพลังสตรีนำพื้นที่สู่สันติสุขค่ะซึ่งถือเป็นวันที่ 2 แล้วนะคะของการจัดกิจกรรมครั้งนี้โดยโครงการดังกล่าวนั้นค่ะก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้แก่กลุ่มสตรีได้ร่วมกันเปิดพื้นที่เพื่อเป็นการรับฟังปัญหานะคะและความต้องการอันจะนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดตามที่สำนักงานพัฒนาการจังหวัดนราธิวาสได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการสนองนโยบายนะคะของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสที่ได้มีการจัดสรรงบประมาณนะคะตามยุทธศาสตร์จังหวัดประจำปี 2555 ถึงปี 2556 ค่ะซึ่งในส่วนของบรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบง่ายโดยมีสตรีนะคะในพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมทั้งสิ้น 100 คนค่ะ
วันที่ 2 ของการจัดงานกิจกรรมเสวนารวมพลังสตรีนำพื้นที่สู่สันติสุข ซึ่งเป็นโครงการที่ทางสำนักงานพัฒนาการจังหวัดนราธิวาสกำหนดจัดขึ้น เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสที่ได้จัดสรรงบประมาณตามยุทธศาสตร์จังหวัดประจำปี 2555 ถึง 2556 ในการเปิดพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาความต้องการของกลุ่มสตรีจนนำไปสู่การแก้ไขและการพัฒนากิจกรรมในการเสริมสร้างอาชีพและรายได้ของกลุ่มสตรีให้สอดคล้องไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด โดยการจัดกิจกรรมยังคงใช้สถานที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาศาลากลางอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ขณะที่วันนี้เป็นการเสวนาของกลุ่มสตรีในพื้นที่ 5 อำเภอประกอบด้วย อำเภอระแงะ อำเภอเจาะอาร้อง อำเภอจะแนะ อำเภอสุไหงปดี อำเภอสุไหงโกลก รวมกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้น 100 คน ด้านบรรยากาศในการเสวนาเป็นไปอย่างเรียบง่ายเข้าใจเข้าถึงเพื่อเปิดช่องว่างให้สตรีกลุ่มเป้าหมายรับฟังการเล่าสู่ประสบการณ์การดำเนินชีวิตและธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จจากกลุ่มบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้ว อาทินายวรพงษ์ขุนพรหมครูนักปราชญ์ท้องถิ่นที่ใช้ชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจนประสบความสำเร็จและค้นพบความสุขในชีวิตมาเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่มาร่วมถ่ายทอดและแนะนำการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การทำเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่สั่งสมให้กลุ่มเป้าหมายนำไปต่อยอด ปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตจริงต่อไป